ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 1 อนุ 8 เอกสารราชการหมายความว่า เอกสารซึ่งเจ้าพนักงานได้ทำขึ้น หรือรับรองในหน้าที่และให้หมายความรวมถึงสำเนาเอกสารนั้นๆ ที่เจ้าพนักงานได้รับรองในหน้าที่ด้วย ฎีกาสำคัญ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวข้าราชการ ใบอนุญาตขับรถยนต์ หนังสือรับรองราคาที่ดิน เป็นเอกสารซึ่งเจ้าพนักงานได้ทำขึ้นในหน้าที่ จึงเป็นเอกสารราชการ บันทึกที่เจ้าพนักงานเขียนทำขึ้นไว้เป็นส่วนตัว โดยมิได้มีหน้าที่ราชการนั้น มิใช่เอกสารราชการ ใบรับรองการตรวจสภาพรถ แผ่นป้ายแสดงการประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ มิใช่เอกสารราชการ